สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มมีเมนูแซ่บๆสิมาแนะนำ นั่นก็คือเมนูน้ำยาขนมเส้นปูนาจ้า ถือว่าเป็นเมนูโปรดของน้องอุ๋มอิ๋มเลยเด้อจ้าคุณผู้ชม ผู้ใดที่บ่เคยกินนี่ถือว่าพลาดแฮงๆจ้า และมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็มีวิธีเฮ็ดเมนูน้ำยาขนมเส้นปูนามาฝากทุกๆคนนำเด้อจ้า ผู้ใดอยากสิกินก็เฮ็ดตามคลิปน้องอุ๋มอิ๋มได้เลยจ้า อื้อหือ ก็ซั่นเอาเป็นว่าเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
ขั้นตอนแรกเฮาก็สิมาแกะอีกะปู เอาโตกับกระดองแยกออกจากกันจ้า ส่วนสีเหลืองๆเขาเอิ้นว่ามันอีกะปูจ้า เฮาก็สิแกะออกจากกระดองเลยจ้า ส่วนโตอีกะปูเฮาก็สิเทลงครก ตำๆให้แหลกเลยจ้า พออีกะปูแหลกแล้วเฮาก็สิเทน้ำเปล่าใส่ คนๆให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมากรองเอาน้ำอีกะปูจ้า และนี่ก็คือน้ำอีกะปูที่เฮาสิเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นปูนาในมื้อนี้จ้า และนี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆที่เฮาเตรียมไว้จ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาตำพริกกระเทียมหอมแดงกระชายจ้า ตำๆให้แหลกเลยจ้า ตำแหลกแล้วขวดใส่หม้อเลยจ้า แล้วเฮาก็สิเทน้ำปูนาใส่เลยจ้า เอาไปค้างไฟจ้า ตามด้วยใบบักกูด แล้วก็มันปูนาที่เฮาแกะออกมาจากกระดองจ้า ปรุงให้แซ่บด้วยรสดีจ้า น้ำปลา น้ำปลาแดก น้ำตาลจ้า ตามด้วยเนื้อปลานิลและตีนไก่ที่เฮาต้มสุกแล้วจ้า ใส่น้ำกะทิลงไปจ้า แล้วเฮาก็สิปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้า อื้อหือ นาทีนี้หอมห่วยๆเลยจ้า น้ำยาขนมเส้นปูนาของน้องอุ๋มอิ๋ม แล้วเฮาก็สิใส่ต้นหอมจ้า ว้าว แล้วก็สิคนๆให้เข้ากันเลยเด้อจ้า ป๊าด เสร็จแล้วจ้า และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องอุ๋มอิ๋มรอคอยแล้วจ้า เอาเป็นว่าเฮาเอาไปตักหวดใส่ขนมเส้นกินกันเลยจ้า สำหรับผู้ใดที่อยากสิกินเมนูนี้ก็สามารถเฮ็ดตามคลิปน้องอุ๋มอิ๋มได้เลยเด้อจ้า รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนจ้า สำหรับคลิปนี้มักบ่มักอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มนำแน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะสิมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย